Parking brake ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นเดินเร็วเดินสบาย
อ๋อครับ ตัวนี้ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันน้ำยาหล่อเย็น
ครับ
C กับ S
ดีครับ
จะต้องอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ ถ้าดีดไปที่ S ก็แสดงว่า
ร้อน
เครื่องยนต์ร้อน
ร้อนอ๋อ
ส่วนรูปที่มันเป็นระบบไฮดรอลิกก็จะมีอยู่ตรงมอนิเตอร์นี่ เป็น อุณหภูมิ น้ำมันไฮดรอลิก
ครับ
ครับ
อืม
ตัวนี้เป็น
โซล่า
น้ำมันโซล่า
อ๋อ
E ก็คือ empty ก็คือหมด
หมด
F ก็คือเต็มถัง full เต็มถัง
ครับ อ๋อ
ตัวนี้มีประมาณกึ่งกลาง
อืม
ตัวนี้เป็นอุณหภูมิเตารีดครับ
ครับผม เตารีด
อุณหภูมิเตารีด โดยมากเราก็จะเซตไว้ที่ประมาณ120นะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นองศาในการเลี้ยวครับ
แล้ว
นี่เป็นเวลา
ตัวเลี้ยวที่ว่าปรับระดับยังไงครับ ที่ว่า ล็อกล้อหลังไว้หรือยังไงตอนปูเข้าโค้งอะครับ
อ๋อ
มี
ตัวนั้นมันจะเป็น
หรือเป็นระบบ อยู่ในตัวของเขาเลย
อยู่ในตัวของเขา
อ๋อ ที่ว่าเขาจะชะลอเวลาเลี้ยว
ใช่ แล้วเวลามันตรงแล้วเหรอเที่ยงแล้วเหรอไม่เที่ยงพี่จะ11:07:06
<laughs> อืม การ ปรับเวลา นี่ว่า จอแสดง
อ๋อตัวนี้มันจะ แสดงเวลาที่เหลือว่า รอบที่รอบ500 ชั่วโมง แต่นี่250 ชั่วโมงเราจะเข้ามาก่อน เวลาช่างเข้ามาเขาก็จะมาเซตตัวนี้ให้
ครับ อ๋อ
ถ้าเราลืมเซตมันจะโชว์ครับ จะโชว์เป็นไฟเหลืองว่า
อ๋อ มันจะโชว์
ถึงระยะเวลา ทำ PM เป็นไฟเตือนเฉยๆครับไฟเหลือง
ครับ
แต่รถก็สามารถทำงานได้อยู่ บวกลบได้60 ชั่วโมงนะครับ
ลบได้
ก็จะมีรายหน้าอยู่นะ
หลายหน้า
มันก็จะบอก
อ๋อ
ที่ชั่วโมงเท่าไหร่ เปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงเสริม
ครับ
กรองเชื้อเพลิงหลัก
อืม
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง
ครับเขาจะบอก
ตัวอากาศเขาจะบอกครับที่ทุกรอบเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
เราจะดูหน้าต่อไป หน้าสองมีสองหน้านี่นะครับ
สองหน้าอ๋อ
ครับ ตัวเลื่อน ตัวนี้จะเป็นตัวเซต กด
ครับ
แช่ปุ๊บมันก็จะเซตขึ้นมาอีก500 ชั่วโมง
ครับ
หรือ ที่รอบของเขาเอง
อืม
เพราะ กรองหรือว่าน้ำมันระบบอื่นๆมันจะเปลี่ยนถ่ายที่ไม่ใช่500ก็มี แต่พวก 500 ชั่วโมงมันจะเป็นพวก
อืม
น้ำมันเครื่อง
500
ครับ ส่วนลูกกุญแจนั่นก็เวลาเรากดเข้าไป มันจะมีรหัสด้วย ส่วนมากช่างเขาจะเข้าไปทำให้ครับ
อ๋อ
เราไม่ค่อยแนะนำลูกค้าเพราะว่าบางที เราเผลอไปปรับ
ไปโดนแล้ว
ไปโดน
<chuckles>
ใช่ไปโดน
เพี้ยนเลย <chuckles>
ล้อซ้ายล้อขวาหมุนไม่เท่ากันเงี้ย
อา อ๋อ
รหัสก็ 0110
จะเหมือนกันหมดไหมครับ
เหมือนกับรุ่นนั้นครับ ตีตะขาบนะ
อ๋อ
แบบเขาเลอร์
ครับ
ตัวนี้เป็นวีนเนาะเป็นล้อยาง
ครับ
นี่ก็จะเป็นพวก output adjustment อะไรพวกนี้ครับ
อืม
เนี่ยวิธีการเลื่อนก็
น่าจะ มีแค่ช่างแล้วเข้า <chuckles>
มีช่างใช่ เนี่ย F5
อ๋อ ครับ
error memory
อืม
F1 show error
อืม แล้วพวกนี้มีต่างจากล้อแท็กไหมครับ พวกปุ่มต่างๆของ
พวกมันจะเหมือนกันหมดเลยครับ
อืม เหมือนกันหมด จะเหมือนกันหมด น่าจะมีเพิ่มแค่นี้เปล่าครับตัว
ร้อยอย่าง
ขับสี่อะครับ
มีขับสี่ด้วย
อ๋อ
ขับ10 ล้อขับ2 ล้อ
อืม
เป็นบาย เนี่ยปกติ
ครับ
ไม่มี error 41 หน้ามี2 หน้า3 หน้า มีอะไรหน้า
ครับ
ถ้ามี error มันจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอเลยแล้วช่างเขาก็จะใส่รหัสแล้วก็กดเข้าไปดู มันจะ บอกว่าอะไรมันเสียที่จุดไหน
เหมือนแจ้งโค้ด
ไปแจ้งโค้ด error code มันนะ
อ๋อ
เวลาเราออกก็กดออก
ครับ อา ไม่มีอะไรมาก <chuckles>
เนี่ยมีเวลาแล้วพี่ อ๋อ ไม่คม อุ้ย เวลาพี่เลื่อนเพิ่ม ความสว่างหน้าจอ 100% เนาะ
อืม
เราก็เลื่อนลงมา วันที่นี่ที่7เนาะ เวลา ตอนนี้เป็นนาทีครับ
10 11พี่
อันนี้ 11ใช่ไหม
10
ฮะ
4 โมงพี่4 โมง
10
11 นาทีครับ
ปุ่มนี้จะเป็นบวกครับ บวกทีละ1ฝั่งนี้จะเป็นบวกทีละ15
อืม
11นะ
ครับพี่
ตอนนี้เราตั้งเวลาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนเมื่อคืน แบ็กกลับ เปลี่ยนเวลาจะออกมา เวลาเนี่ยเขาจะเซตทุกๆสมมติว่าเรามีการปิดสวิตช์ ไอ้สวิตช์ตัดแบตเตอรี่
อ๋อ
เขาจะมี2ตำแหน่งตำแหน่ง0กับตำแหน่ง1ตำแหน่ง1คือทำงาน
ครับ
ตำแหน่ง0คือตัดแบตเตอรี่ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่า
อ๋อ
ตรงนั้น
โอเคครับ
หรือว่าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นาฬิกาก็ต้องเซตใหม่ จะเซตตามแบตเตอรี่
อ๋อ ครับ ก็คอนโซลก็ไม่มีอะไรมากหน้าปัดอ๋อ
ได้
แค่นี้เนาะ
นี่ความเร็ว เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
อันนี้เป็นรอบชั่วโมงรอบต่อนาที
อืม
คลื่นวิทยุพวกนี้
อ๋อ
พวกไฟพวกอะไรต่างๆนี่ไงเลข1กับเลข 0
ครับ อืม เปิดดูแล้ว <chuckles>
เปิดไฟต้องติด
อ่า
นี่ไฟติด นี่เป็นไฟอะไร เปิดเลย
อ๋อ
เลข0คือปิด
อ๋อครับ อืม
พวกนี้ก็เหมือนตีตะขาบหมดเลยปุ่มต่างๆ
ครับ อ๋อ เดี๋ยว
ไอ้ทีนี้ต้องกลางแล้วเดี๋ยวเอาพวกนี้มาซ้อนไปเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวลง ดูข้างล่างก็ได้ครับ ขึ้นดึง อ๋อ ปึ๊บ อืม ชึบล็อก
นี่ครับ สวิตช์ตัดแบตเตอรี่
อืม
เลขหนึ่งคือทำงานคือ on
ครับ อืม
ถ้าพาไปเลขศูนย์คือ off
ครับ แค่นี้ ถ้าเชื่อมถ้าอะไรก็ตัดตัวนี้ก็จบใช่ไหมครับ
ใช่ตัดที่นี่เลยไม่ต้องถอดขั้ว
อ๋อ
ครับ
โอเคครับ
ตัวนี้จะ บอกถึงหน้าที่ของ controller จะมี controller A B C วางซ้อนกัน3ชั้น controller A ควบคุมระบบ Travel
ครับ
Interlock Management Controller B ควบคุม Hopper Control
ครับ
Hopper คือตัว ยุ้งมัน
ติดยาง
ใช่อุ้มยางเนี่ยนะ Hopper
ครับผม
นี่ซ้ายขวา
อ๋อ
Conveyor เป็นสายพาน conveyor
ครับ
สายพานลำเลียงยาง
อ๋อที่มาข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ Auger คือสว่าน
สว่าน อืม
Tamper ตัวสับ
ตัวสับ
ที่เตามันจะมีตัวสับ
เหมือนตัวสั่นหรือเปล่าครับ
ตัวสั่นก็จะมีตัวนึง
อ๋อตัวสับอีกตัวหนึ่ง
Vibrator Control ตัวนี้จะเป็นตัวสั่น
ครับ
มันจะเป็นมอเตอร์ติดอยู่ในเตา เตามันก็จะมีเตาหน้า เตาหลังซ้ายเตาหลังขวามี3เตาเนี่ย
ตามเตา
ใช่
อ๋อ
ตัวนี้ จะเป็นกรองอากาศ
ครับ
มี2ชั้น ที่ระมัดระวังก็คือ มันชอบเขาชอบมีไอ้นั่นนะครับ มียางเข้าไปอัดในตรงนี้
ยางพวกที่เหยียบปูไปใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ใช่ เราต้องเปิดตัวนี้ออก
<chuckles>
ถ้าเข้าไปอัด จนอากาศเข้าไป เครื่องยนต์ไม่ได้เครื่องยนต์ก็สตาร์ทไม่ติด
โอ้ ขนาดนั้นเลย
ก็คือไม่มีอากาศเข้าสตาร์ทไม่ติดเลย
อ๋อ
ตัว
อ่า พวกบำรุง
นี้เป็นกรองโซล่า
โซล่า
2 ลูก
กล้องโซล่าสองลูก
ใช่
เปลี่ยนตามระยะใช่ไหมครับตัวนี้
เป็นระยะครับทุก500
ครับ
ชั่วโมงครับ
อ๋อ
แต่ว่าที่250 ชั่วโมงแรกก็เปลี่ยนด้วย หลังจาก250แรก
ครับ
ก็จะไปที่500
อืม
หลังจากที่500ก็จะบวกทุก500จะเป็น1,000 1,500 2,000อะไรเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อ นี่ก็เติมน้ำมัน
อันนี้เป็นปั๊มติ๊กครับ
ติ๊ก
เวลาเรามีสวิตช์ on ปั๊มติ๊กตัวนี้ทำงาน
อ๋อ แล้วสวิตช์ตัวนั้นนะครับ
ใช่ ก็คือเราไม่ต้อง
สวิตช์ตัวเล็กๆอะ
เปิด ตัว สายอะไรนะสายสเปรย์อ่ะ
อ๋อไอ้ที่ฉีด
เอาไว้ฉีด ครับฉีดน้ำมันโซล่า
ฉีดเตาอ๋อครับ ฉีดเตาฉีดเตา
ตัวนี้ก็เป็นกระบอกยกแขนนะฮะ
ตัวนี้
ใช่
ปึ๊บ ฝั่งนู้นนะครับ <chuckles> พาไปดูฝั่งนู้นหน่อย
ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็ไม่มี ดู ครับ
ครับ
เติมน้ำมันโซล่าครับตรงนี้
ห้องน้ำมันโซล่าอ๋อ
ปิดได้
ก็ไม่มีอะไรแผงหม้อน้ำก็
เดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ปลั๊กไล่ลมนะ
ครับ อ๋อ
ปลั๊กไล่ลม
ขัน
บิดสวิตช์ on แล้วก็เปิดปลั๊กไล่ลมอากาศหมดแล้วก็ล็อก
อ๋อ
ครับ
โอเคครับง่ายเลย พวกวาล์วน้ำมันก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับตัวนี้ วาล์ว
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตัว สีเหลืองๆอะครับ
อ๋อตัวนี้ก็
ใช่ คงไม่ได้ใช้นะครับ
บิดตามตำแหน่งนี้ครับ อันนี้คือเปิด
ครับ
open นะ อันนี้ close ก็คือปิดตัวนี้
อ๋อ
ถ้าไล่ตามลายคือว่าถ้าเราจะใช้ตัวนี้
อืม
ก็คือต้องเปิดตัวนี้ ถ้าเลิกใช้ตัวนี้เราก็ปิด
อ๋อใช้แค่ชั่วคราว
ครับ
ครับ ปึ๊บ ครับ
ตัวนี้ครับตัวเครื่องตัวสว่าน
สว่านเก็บไว้นี่ใช่ไหมครับ
ครับเก็บไว้นี้เอาไว้เวลาเรา
อ๋อ
กางสุดอะไรเนี่ยมันจะต้องได้ต่อ
6 เมตรหรือเปล่าครับ
ครับ
สุด อืม
ตัวนี้จะเป็น กรอง ไพลอตของไฮดรอลิก
ครับ
สองลูกนี้เป็นกรองไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิก
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์
เหมือนกัน เหมือน
ฉีดน้ำมันตัวนี้
เหมือนกับฝั่งนู้น
มีเลข0 กับเลข1
อ๋อ
จะเอามาต่อ
ครับ อืม ปลั๊กอะไรครับ <chuckles>
ตัวนี้จะเป็นระดับไฮดรอลิกครับ
อ๋อ ครับไฮดรอลิก
วิธีการวัดก็คือเรากางเตาสุดนะครับ
ระหว่าง
แล้วก็อยู่ในท่านี้
อ๋อ
ขออนุญาตนะ
ครับ แล้วสปลั๊กไอ อะไรครับเนี่ย
ตัวไหนครับ
ตัวนี้พี่
อ๋อตัวนี้ก็ มันเหมือนเป็นอะไรนะ ต่อไว้เปล่าๆเนี่ยนะครับ
<chuckles>
แล้วเดี๋ยววันที่10อาจารย์สิทธิ์มาอีกทีนึง
อ๋ออาจารย์สิทธิ์มา
เดี๋ยวเขาจะไปส่งที่นครพนม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์สิทธิ์จะ train ละเอียดอีกทีนึง
อืม
แต่ทีนี้คือเมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ผมโทรมานะ
ครับ
ไม่รับสาย
เหรอ
นี่
อ๋อ
อาจารย์สิทธิ์เขาส่งคลิปมาให้
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าใหม่ๆมันจะฝืดนิดนึง
ครับ
ที่อาจจะต้องลองที่ไอตัวมันจะเป็นตัวล็อกสองชั้นนะ ตัวล็อกสองชั้นแล้วเหมือนกดค้างไว้ให้มันง้างแล้วก็ลองใช้แรงเลื่อนดู
แล้วของฉัน อืม
ถ้ายังไงถ้าไม่ได้อาจจะต้องรบกวนทางเฮียพิษมีโซนิกนะ
ส่วนไหน
ตัวฉีด
อ๋อครับ
ฉีดตรงนี้นิดนึง
เมื่อกี้ปิดเสียงไว้เลยไม่ได้ยิน
อ๋อ มันฝืด <laughs> ครับ <laughs>
ใช่โทรหาเมื่อกี้ เอาลองดูลองทำดูมันจะมีตัวล็อกสองชั้นเขาบอกว่ากดค้างไว้แล้วก็โทรหาอาจารย์สิทธิ์เขาบอก
ครับ
อ๋อได้ครับ
ครับ
โอเค
จะทำเลยไหมล่ะหรือยังไง
ลองทำดูก็ได้
เอาลองทำดู
อ๋อ
มีตัวฉีดไหม เราจะถอด
มีครับมีเดี๋ยวลอง
อืม
เดี๋ยวดูระบบเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ
ลอง
เบื้องต้นก็ปิดก่อน
<laughs> ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม
บำรุงรักษารายวัน <chuckles>
การบำรุงรักษาจุดบำรุงรักษา
อ๋อ
ก็ auger ตัวเนี้ย
อืม
ก็จะเป็นตัวที่อยู่กับติดกับตัวรถตัวเก็บไว้กับตัวรถ
ครับ อืม
เวลาต่อเป็น6 เมตรนะฮะ
อ๋อ
กลาง
เวลากลางสุด
auto 6 เมตรใช่แล้วตัวนี้ก็คือเราก็แค่ต่อ
ครับ
auger เพราะว่าเวลา
อืม
มันยืดออกมันตัว auger มันจะไม่ได้ยืดตามใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้เราจะต่อแล้วก็มันจะมีกาด ที่ว่ากันยาง
อ๋อ
มันจะเก็บไว้ตรงนี้
มีการ์ดด้วย
ครับเวลา ลูกค้าบางคนทำหายก็มีนะในชีวิตก็คือว่า
<chuckles>
ไม่ได้เก็บเข้าที่เดิมไงตอนถอดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันจะเปื้อนบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้
แล้วก็ อ๋อแล้วก็หลุด <chuckles>
ตอนใช้งานก็อาจจะเหมือนคันเดิมก็ไอคนขับก็น่าจะรู้อ่ะก็ฉีดสเปรย์
อ๋อครับ
ตัวล่า ครับ
อ๋อเดิม
ส่วนในตัวนี้ก็เป็นขีดระดับการตั้งพวกเซนเซอร์อะไรพวกเนี้ย
อ๋อครับ
เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวเราจะมาอ๋อ ลูกค้าไม่เอาโปรเซนเซอร์
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยว
มันใช้ด้วยกันได้เหรอครับกับของอุปกรณ์ล้อแท็ก
คือพี่เอาอย่างนี้นะ วันที่เราไปนครพนมอ่ะ
ครับ
ผมรบกวนเอาเซ็นเซอร์ไปด้วย
อ๋อ
เพราะที่เนี่ยเขาจะเหมือนมุกดาหารใช่มงคลมุกดาหารอ่ะเขาจะปูแบบไม่ใช่คือไม่ใช้เซ็นเซอร์แต่ทีนี้ก็คืออาจารย์สิทธิ์มาเดี๋ยวจะทวนให้ว่าเซ็นเซอร์มันดียังไงหรือใช้ตอนไหนอะไรเงี้ย
อ๋อประสิทธิภาพ <chuckles>
ตอนไหนที่ใช้ อยาก
ครับ
คืออาจารย์สิทธิ์มาทั้งทีเอาความรู้จากแกให้หมด
<chuckles> ก็ดีครับ เดี๋ยวไปดู
เป็นโฟวิวนะ
ครับ
รถเป็นโฟวิว
ขับสี่
ขับสี่
อ๋อ
สี่ล้อ
เอาไปดูห้องเครื่องนะครับ
อ๋อห้องเครื่องจะอยู่ด้านบน
ตัว ครับครับมีอะไรบ้าง
ไปดูกัน อ่า
ครับ
แบบหน้า
อืม เครื่องเป็น
เป็นเครื่อง Isuzu CJJ1 ครับตัวนี้เป็นจุดเติมฝาเติม
อิส อ๋อ เติมน้ำมันเครื่อง
ตัวนี้เป็นไม้วัด 18 ลิตร
18 ลิตร
ครับผม
อ๋อครับ
ตรงนั้นจะเป็นน้ำหล่อเย็น
ยาหล่อเย็น
ครับ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำครับ
อ๋อ ตรวจเช็ค <laughs>
ตรงนี้เป็น after เขาเรียกอะไรนะ after cooler ตัวเพิ่มแรงม้าให้เครื่องยนต์
อ๋อ ครับ เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
เครื่อง CJJ1 นะครับ
อ๋อ จีแรงครับนี่เป็นอีซู
ตัวนี้เหรอ
<laughs> กลับทางดูยาก
ผมก็ลืมกันนะ
<laughs> มันหันไปทางไหนเนาะ
ก็
อ๋อ
ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ
นี่ก็โซลินอยด์ต่างๆใช่ไหมครับ
ก็ผม
อ๋อ
ควบคุมด้วยสลิด
โซลินอยด์ไฮดรอลิกเทียบ อ๋อตอนเติมไฮดรอลิกตัวนี้เปล่าครับ
ครับผมใช่ครับข้างบนเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ย
ครับ ปึ๊บ
มันไม่ได้น้ำมันไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิก
นี่ ตัวนี้จะมีกรอง strainer ด้วยตัวนี้เป็นกรอง breather
ครับ
กรองหายใจนะครับ เอาไว้ดักฝุ่น ไม่ให้เข้า
อ๋อ
ทางไฮดรอลิก
ครับ
เพราะเวลารถทำงานระดับน้ำมันไฮดรอลิกมันจะ เพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลง
อ๋อ ดันขึ้นดันลง
ดันขึ้นดันลง มันจะต้องมี หายใจครับ
<laughs> ครับ อืม
เพื่อป้องกันการสุญญากาศ
อ๋อ กล่องนี้เราเอาสเตย์อุ้มข้างล่างได้ไหมครับเอาไมโครยกลงเลยดีไหม
ก็น่าจะได้ครับได้ครับได้
อ๋อมันมีอะไรบ้างครับในนี้
มันต้องดูใน list นะครับ
อ๋อครับ
ดูใน list ที่รายการอยู่
โอเคครับ เอา ลองจอดเทียบกันดูหน่อยครับผม ล้อแท็กกับล้อยาง ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปล้างคันนี้เสร็จก็ ขนของใส่คันใหม่ พร้อมย้ายไปเลย คนขับก็มาพอดีครับผม คนขับมาดูกับช่างพอดีเลย เพิ่งมาถึง SUMITOMO ล้อยาง เดี๋ยวก็ยก อุปกรณ์เสริมลงไว้ที่บ้านครับ รอโฟล์คลิฟต์มายกลง แล้วก็ ติดสติกเกอร์ อภิชดาคอน แล้วก็ เตรียมย้ายครับพรุ่งนี้ ขึ้นนครพนมกัน ไป เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ